สวัสดีค่ะ ช่องมิซี่ชาแนลนะคะ วันนี้ค่ะพักเบรกค่ะที่บริษัทนะคะ กับเพื่อนหญิงค่ะ พลังหญิงค่ะ ก็เบรกกันนะคะ แล้วแต่สไตล์คนค่ะ ใครถนัดนั่ง ไหนก็นั่งเนาะอันนี้นะคะเป็นบรรยากาศโดยรวมของบริษัทซีเกตโคราชนะคะ ผลิต อ่าน ชิ้นงานใดนะคะ นี่ค่ะวิวนะคะ วิว1.8 ล้าน 1.9 ล้านเลยนะคะ บอกเลย พนักงานเราก็สวยทุกนางค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆนี่ เป็นไงล่ะ ปัวไหม เพื่อนๆ bye bye กล้องให้เราหน่อยค่ะ มิซี่ชาแนลค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
นานเลย
ทุกคนมาทำงานเพราะหน้าที่นะคะ ความรับผิดชอบรออยู่ค่ะ 4 โมงนะคะ เย็นๆเราก็นั่งกันแบบฉ่ำๆเมฆก้อนนี้มาฝนจะตกไหมนะ นี่นะคะบริเวณ สถานที่บริษัทเราให้ พนักงานนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือนกก็มานะคะ นี่นะคะนกนะคะนี่ค่ะ นกพิราบยังมาค่ะค่ะ ส่วนอีฉันก็สบายเลยค่ะ เอาขาพาดไปเลยค่ะ นี่ค่ะยั่วๆค่ะ
ใส่ฟิลเตอร์
สบายค่ะ
ไม่ใช่หรอก
โอเคนะคะ
ส่งมาหน่อยเลยพี่ปี เออไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
สาวซีเกตของเรานะคะ หน้าสดนะคะ สวยไม่สวยก็ดูกันตรงนี้ไปเลยสิคะ เวลากินเลี้ยงทีนึงแต่งหน้าทีนึงจำกันไม่ได้ค่ะ ใครเป็นใครต้องดูตอนหน้าสดนะคะ สวยไม่จริงสวยหลอกสวยจกตา ก็ดูกันตอนทำงานนี่แหละค่ะ ใครจกตาไม่จกตานะคะ เซรั่มไม่ต้องค่ะ คลีนหน้าก็สะอาดแล้วค่ะ สวยทุกอนูค่ะ อันนี้ชื่อ อ๋อ น้องต้านะคะ น้องต้าลายหน้าค่ะ นู่นน้องแป้งนะคะ นี่ค่ะน้องแป้งนะคะ นั่งแบบหัวสีเหลืองยิวนู่นค่ะน้องยิวค่ะ สีฟ้านี่ค่ะ นี่ ยิวสายย่อค่ะ เจอกันบขสใหม่ค่ะ
เปลี่ยนที่กันไหมอยู่ใกล้กู
ตำนานค่ะ ส่วนอีฉันมิสซี่ค่ะ ปึ้ง มิสซี่นะคะ มิสซี่ค่ะผับเฮาโคราชค่ะ มิสซี่ค่ะ ลงเล่าค่ะ มิสซี่ตัวตึงซีเกตค่ะ
หมูย่าง
มิสซี่ชาแนลก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาดูในช่องนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิสซี่ด้วยนะคะ ว่างๆก็จะอัปเดตลงไปเรื่อยๆนะคะ ตามสไตล์มิสซี่ค่ะ เพื่อนๆบ๊ายบายให้หน่อยค่ะ บ๊ายบายเลย ขอบคุณค่ะ มิสซี่รักพี่น้องทุกๆคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ